สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามีสินค้ามานำเสนอกันเช่นเคยนะครับนั่นก็คือ นี่เลย แดนเป็นเซตบาร์บี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะแนะนำเป็นสินค้าตัวนี้แบบชัดเจนไปเลยนะเพราะฉะนั้นพี่จะรีวิวแค่สินค้าตัวนี้ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซตแฟชั่น Personality นะครับเป็นเซตที่ขายดีมากๆหรือที่เด็กๆรู้จักกันในนามของบาร์บี้นางรำระบำพัดนะครับภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้2ตัวด้วยกันครับซ้ายขวาซึ่งทั้งซ้ายและก็ขวาเนี่ยนะครับเป็นนางรำพัดทั้งคู่เลยนะทำไมถึงต้องบอกว่าเป็นนางรำพัดอ่ะเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันทีละตัวนะครับ นี่เริ่มต้นจากตัวที่1ก่อนเห็นไหม เมคอัพ ชัดมากครับเด็กๆสวยมากแล้วก็เขาเนี่ย ทำผมเป็นผมดังโงะนะครับอย่างดีเลย นี่มาพร้อมกับชุดราตรีครับแสนสวยแล้วก็มีพัดให้ด้วยนะครับนี่เป็นพัด นะส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นบาร์บี้เหมือนกันครับนะเป็นนางรำเหมือนกันเลยทำผมอย่างสวยเลยนะครับมาพร้อมกับชุดราตรีแล้วก็มีพัดให้ด้วย นะส่วนด้านหลังเนี่ยที่เป็นผีเสื้อนะแกะได้นะครับเอามาเป็นเหมือนกับลักษณะของปิ่นปักผมให้กับตัวบาร์บี้ก็ได้นะ และตรงกลางครับเด็กๆก็จะมีชุดมาพร้อมกับตัวไม้แขวนเสื้อพลาสติกในตัวนะครับมีชุดด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5โอ้โหมีชุดแถมให้ด้วยอีก5ชุดนะครับ นะเซตนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ1กล่องได้ถึง2ตัวแล้วก็มีชุดให้นะครับมีอุปกรณ์การรำที่เป็นพัดให้ด้วยนะกล่องเบ้อเร่อเลยนี่ กล่องใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับเซตนี้ ราคาพิเศษเลยนะครับรุ่นนี้แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ราคากันนะครับมาดูแบบก่อนนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีสีด้วยกันทั้งหมด3สีนะครับตัวนี้เป็นแบบที่1นะครับเด็กๆนะเป็นสีชมพูกับสีแดง และแบบที่2ครับ ตัวนี้เป็นแบบที่2นะครับจะต่างกันแค่สีเสื้อ ตัวนี้จะเป็นสีแดงกับสีชมพูและแบบที่3เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆอยากไปดูรูปภาพเพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปดูได้ใน Facebook เลยนะครับเห็นไหมแต่ละตัวเนี่ยเมคอัพสวยมากๆเลย ชุดราตรีก็สวยนะครับ ถอดได้นะเด็กๆสำหรับขนาดความสูงเนี่ยคือเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลยนะครับสามารถนำมาเล่นกับบาร์บี้ปกติได้เลยแล้วก็ชุดพวกนี้ก็คือเอาไปแชร์เอาไปเล่นกับบาร์บี้ปกติได้เลยนะครับราคาพิเศษเลยเพียงกล่องละ180 บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับกล่องละ180 บาทเท่านั้นเองครับ1กล่องได้ไปถึง2ตัวแล้วก็ชุดอีกเยอะแยะเลยนะครับ180 บาทเท่านั้นเอง สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับสำหรับวิธีการสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวพี่ดุ๊กจะลงรายละเอียดเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับเด็กๆสามารถเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE หรือ Facebook เข้ามาดูได้หมดเลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ